ชายแดนเบื้องบูรพา ป่างามน้ำตกสวย มากด้วยรอยอารยธรรมโบราณ ย่านการค้าไทยเขมร สระแก้วในอดีตเคยเป็นดินแดนที่เจริญรุ่งเรืองมานับ 4,000 ปี จากหลักฐานวัตถุโบราณที่บ้านโคกมะกอกตำบลเขา30อำเภอเขาฉกรรจ์โบราณสถานและจารึกรูปอักษรที่ปราสาทเขาน้อยเขตอำเภออรัญญประเทศ รอยจารึกพบที่ปราสาทสะดกก๊อกธม สามารถบ่งบอกให้ทราบถึงระบบการปกครองของอาณาจักรของโบราณบนผืนแผ่นดินสระแก้วแห่งนี้เปรียบเสมือนมรดกทางภูมิปัญญาของบรรพชนที่มีคุณค่าเป็นคุณประโยชน์ต่อการศึกษายิ่ง สระแก้วเป็นจังหวัดที่ 74 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2536 มีเนื้อที่ประมาณ 7,195 ตารางกิโลเมตร อยู่ห่างจากกรุงเทพราว 237 กิโลเมตร มีพื้นที่ชายแดนติดกับประเทศกัมพูชา 165 กิโลเมตร สภาพพื้นที่ มีทั้งที่ราบที่ราบสูง และภูเขาสูงสลับซับซ้อน เหมาะแก่การปลูกพืชไร่ สระแก้วแบ่งการปกครองออกเป็น 9 อำเภอ 58 ตำบล 731 หมู่บ้าน มีประชากรรวมทั้งสิ้น 546,782 คน ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีอาชีพเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ สระแก้วมีความเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง โดยมีผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดหรือ GPP 37,989 ล้านบาท เป็นลำดับที่ 6 ของภาคตะวันออก แบ่งเป็นภาคการเกษตรกรรมร้อยละ 30 การขายส่งขายปลีกร้อยละ 25 ภาคอุตสาหกรรมร้อยละ 12 และอื่นๆร้อยละ 33 ภาคการเกษตรจังหวัดสระแก้วมีพื้นที่จำนวน 2,340,000 ไร่เศษ คิดเป็นร้อยละ 52 ของพื้นที่จังหวัด พืชเศรษฐกิจสำคัญได้แก่ ข้าวนาปี มันสำปะหลัง อ้อยโรงงาน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ผลไม้ที่มีชื่อเสียง ได้แก่ แคนตาลูป ชมพู่ มะม่วง มะละกอ ลำไย สัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญ โคเนื้อและโคนม ส่งผลให้สระแก้วจัดตั้งสหกรณ์โคนมขึ้น ได้แก่ สหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น ที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าเยี่ยมชมกระบวนการผลิตภายในโรงงานได้ ภาคอุตสาหกรรมสระแก้ว มีโรงงานอุตสาหกรรมรวมทั้งสิ้น 489 แห่ง ส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมการเกษตร เช่น การสีข้าว การผลิตมันเส้น อบพืชและไซโล โรงงานอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์และเครื่องเรือน ทำให้สระแก้วจัดจ้างแรงงานได้มากถึง 12,700 คน สำหรับการค้าชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดสระแก้ว มีการนำเข้าและส่งออกสินค้าผ่านจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศ และจุดผ่อนปรนการค้าชั่วคราวอีก 3 จุด สินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่ เครื่องยนต์ อะไหล่รถยนต์ รถจักรยานยนต์ สินค้านำเข้าที่สำคัญได้แก่ เศษเหล็ก เศษอลูมิเนียม ถังแก๊ส มันสำปะหลังสด ด้านการศึกษา สระแก้วมีหน่วยงานจัดการศึกษาทั้ง 3 รูปแบบคือ การศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย มีสถานศึกษาทั้งสิ้น 332 แห่ง ด้านทรัพยากรธรรมชาติ สระแก้ว มีเนื้อที่ป่าไม้ประมาณ 882,000 ไร่ หรือคิดเป็นร้อยละ 19.17 ของพื้นที่จังหวัด เป็นอุทยานแห่งชาติ 2 แห่ง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า 1 แห่ง และป่าสงวนแห่งชาติ 10 แห่ง มีแหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญ 12 แห่ง ศักยภาพด้านการท่องเที่ยวและบริการของจังหวัดสระแก้ว มีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทั้งทางวัฒนธรรม ประเพณีที่เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนา แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่บริสุทธิ์ สวยงาม รวมทั้งมีงานเทศกาลประจำปี และสินค้าจากภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆ เช่น งานสืบสานวัฒนธรรมเบื้องบุรพา งานประเพณีบายศรีสู่ขวัญข้าว ประเพณีสู่ขวัญควาย ที่โรงเรียนกาสอนกสิวิทย์ งานชมพู่หวานของดีคลองหาด งานแคนตาลูปและของดีเมืองอรัญ เทศกาลดูผีเสื้อปางสีดา เป็นต้น ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่สร้างความประทับใจให้นักท่องเที่ยว เช่น โรงเรียนกาสอนกสิวิทย์ ปราสาทสะดกก๊อกธม พระสยามเทวาธิราชจำลอง น้ำตกปางสีดา ละลุ ตลาดโรงเกลือ สินค้าและของฝากที่สำคัญของสระแก้ว ได้แก่ เครื่องจักสานหุ้มเซรามิก มะม่วงวังสมบูรณ์ ข้าวหลามวัฒนานคร แตงแคนตาลูป ผลิตภัณฑ์จากไม้ เป็นต้น ด้านการเตรียมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 สระแก้วได้จัดยกระดับทักษะฝีมือแรงงาน และทักษะด้านภาษา เพื่อเตรียมความพร้อมของแรงงานไทย เข้าสู่ตลาดแรงงานในภูมิภาคอาเซียน การเสริมสร้างความเข้มแข็ง ให้สถาบันการศึกษาทั้งของรัฐและเอกชน ให้มีมาตรฐาน ยกระดับการศึกษาของประชาชน และระบบการศึกษาของจังหวัด เพื่อส่งเสริมศักยภาพเด็กและเยาวชน มีความสามารถในการใช้ภาษา เพื่อการสื่อสาร 4 ภาษา ได้แก่ ภาษาไทย อังกฤษ จีน และเขมร การพัฒนาจังหวัดสระแก้วเป็นไปแบบองค์รวมที่ครอบคลุมทุกมิติทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม และความมั่นคง ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ศูนย์กลางโลจิสติกส์และแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศของอินโดจีน ถิ่นพืชพลังงาน อาหารปลอดภัย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ได้ความสำคัญและเป็นผู้นำในการนำพาจังหวัดสระแก้ว มุ่งไปสู่การพัฒนา เพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระแก้ว มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีนโยบายที่สำคัญเพื่อให้ทุกภาคส่วนร่วมกันขับเคลื่อน ได้แก่ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การสร้างความปรองดองสมานฉันท์ การอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนอย่างทั่วถึงและเสมอภาค การแก้ไขปัญหาความยากจน โดยการสร้างอาชีพ สร้างงาน การเพิ่มมูลค่าสินค้าโอท็อปโดยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน 5 ดาว เป็นต้น จังหวัดสระแก้ว เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพและความพร้อมในหลายด้าน อาทิเช่น เป็นศูนย์กลางการค้า การขนส่งเชื่อมโยงเศรษฐกิจตอนใต้ และประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งทำให้เหมาะแก่การลงทุน มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข เพราะผู้คนมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความสามัคคีปรองดอง ทำให้จังหวัดสระแก้วเป็นจังหวัดแห่งอนาคต และมีความพร้อมที่จะต้อนรับผู้มาเยือน ให้ได้รับความสุขและความประทับใจตลอดไป